กัญชาทำลายสมองจริงไหมใช่ไหมฮะ ต้องบอกว่าจริง มันมีผลต่อความจำระยะสั้น มีผลต่อความจำระยะยาว มีผลต่อการประมวลผลข้อมูล มีผลต่อการตัดสินใจ แล้วก็ทำให้สมองที่กำลังพัฒนาเนี่ยหยุดพัฒนาก่อนเวลาอันควรได้นะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าในเด็กนะฮะที่สมองยังพัฒนาได้ไม่ 100% เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าแบบใช้กัญชาเนี่ยไอ้ที่กำลังพัฒนาอยู่อ่ะมันทำให้สมองหยุดพัฒนาไปเลยไงนะเอาตามภาษาทั่วไปคือทำให้โง่ได้ นะการตัดสินใจแย่ลงได้ความจำต่างๆแย่ลงได้เนาะ กฎหมายมันก็เลยมีควบคุมว่าห้ามใช้ในคนที่อายุน้อย นะในอเมริกาเอาประมาณสัก21ปีมั้ง ส่วนที่แคนาดาก็จะหย่อนลงมาหน่อยเอาประมาณสัก18ปีหรือ19ปีแล้วแต่รัฐทีนี้มาดูที่ไทยวัยรุ่นสูบเต็มเลยฮะถามว่ามีผลต่อสมองไหมมีผลต่อความจำไหมมีผลต่อการตัดสินใจไหมมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะงั้นในคนที่มีลูกหลานก็บอกเขานิดนึงว่าถ้าไม่อยากโง่พยายามอย่าไปใช้เยอะนะปริมาณที่ใช้ยิ่งเยอะยิ่งมีผลเยอะ อันนี้ก็คือเรื่องของกัญชา